กับร้าน ARM UTCC นะครับ วันนี้นะสายวินเทจกันมากันอีกแล้ววินเทจเขาบอกว่าต้อง 20 ปีลงตีเป็นวินเทจ ถ้า 50 ปีลง ตีเป็นคลาสสิก คันนี้ผมตีเป็นวินเทจเลยสำหรับเจ้าคาวาซากิไม่ใช่ <laughs> สำหรับเจ้า Honda CB1 400cc 4 สูบ ถ้าสาย 90 นี้บอกเลยว่าต้องรู้จักแน่มาทางนี้เลย รถเดิมๆเก็บงานมาใหม่ สไตล์ทางตาม <laughs> สไตล์ผมบอกเลยทำสีแบบ เหมือนจะไม่ตั้งใจแต่ตั้งใจให้ออกมาเป็นแบบนี้นี่ ดูพวกนี้เป็นสีเทาเหมือนเทารองพื้นเลยนะ เหมือนจะไม่ตั้งใจนะดูดิฝาเฝอสูบแต่เขาตั้งใจให้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ อ่ะดูสีดำ สีผมให้ประมาณ 80 ท้ายเป็นหน้าท้ายเป็นของซูเปอร์โฟร์นะครับผม ท่อโยชิมุระนะ อย่างหน้าหลังใหม่ทะเบียนแท้ทะเบียนสวย131กรุงเทพตรงปีคาดแดงโอ้โห บอกเลยว่าสุดจัด เป็นไงดูยางหน้า ไฟใส่กิ๊กเลย แม่ ตรงยุคปะเนี่ย ไม่ตรงยุคนะฮะแต่เอา กลมเกิน นี่ หม้อน้ำเจ้าของแจ้งมาว่าหม้อน้ำผมเปลี่ยนใหม่แล้วพี่หมดปัญหาความร้อนเลยผมกดของ CB 1200 มาใส่เลย ใหญ่บึ้บ4สูบอย่างที่ผมแจ้งไปโอ้โห เดี๋ยวผมอธิบายหม้อน้ำก่อนนะครับ ระบบความร้อนนะครับผมอันนี้ก็คือ เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับไม่มี thermo นะ ก็คือสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ สวิตช์พัดลมอยู่อย่างนี้เราเตรียมเปิดพัดลมให้เขาด้วยโอเคนะ โซ่สเตอร์ดูยางทะเบียนโอนนะภาษีเพิ่งขาด มีนา65เพิ่งจะขาดหลักวันนึงครับ ไปดูเลย รถไม่ได้มีการวอร์มใดๆทั้งสิ้นนะฮะ จับท่อกันไปเลยว่าพี่วอร์มเปล่าวะ อย่าเวอร์ อย่าเวอร์ ผมขายรถมาโอ้โห40-50 ปีแล้ว โคตรเวอร์เลยพอบอกอย่าเวอร์ เป็นไง เสียงเป็นไง เงียบป่ะ ฟังเสียงท่อดู โอ้โห โคตรวีดอะโคตรวีด บอกเลยว่าโคตรวีด ดูระบบไฟกันบ้างครับ แวบ ไฟเลี้ยวนะฮะ ระหว่างเราดูให้ดูไฟเลี้ยวนะเราก็จะเปิดไอ้นี่ แล้วก็จะสตาร์ทรถทิ้งไว้ให้ดูรอบเดินบงเดินเบาไฟเบรกเป็นไงพ่อ โอเค นี่ โอเค โอ้โหเสียงแดงเสียงแต่แบบสงบมาก นี่ขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับเดี๋ยวจะฟังกันไม่รู้ มาทางนี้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  แวบ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะ กัก สวิตช์พัดลมอยู่นี่นะครับ เปิดขึ้นนะฟังเสียง นี่คือการทำงานของพัดลมนะครับเราปิดตรงนี้นะฮะ เอาง่ายๆคือมันเป็นแมนนวลนะครับไม่เป็นออโต้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีขับไปอย่าลืมเปิดนะฮะผมเดี๋ยวความร้อนจะขึ้นเอานะครับ ระบบเกเมื่อวานลองขับแล้ว เนี่ยเมื่อวานลองขับวิ่งประมาณเนี้ย เส้นพระราม2รถติดๆหน่อย ประมาณนี้ ลองจิ้มดูอีกทีหนึ่ง นี่จิ้มแบบไม่บิดเลยนะ ดูรอบเครื่อง ดูรอบเครื่องต่อกวาด ได้ดับเครื่องกันนะฮะ โคตรเอาเลยเวลารอบเครื่องกวาดอ่ะ คันนี้นะครับผมเช็ค service เบื้องต้นเรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่นะครับผม สำหรับเจ้า Honda CB1 400cc พี่น้องของ CB 400 หรือเขาเรียกว่า Super 4 พี่น้องของ CBR 400 บล็อกเครื่องจะคล้ายๆกับ CBR 400 เลยนะฮะ ทะเบียนแท้ รถปี 94 ทะเบียนโอนภาษี เพิ่งขาดมีนา 65 นะ ผมจะขอเปิดราคานะครับอยู่ที่ 59,500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะฮะ CB1 4 สูบในตำนาน 90 จะรู้ดี <laughs> นี่พอผมมาชอบใช่ไหม CBR 9 CBR 90 นะ CBR ปี 89 ปี 90 92 แล้วก็เริ่มเรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์นะฮะ สนใจอยากให้เข้ามาดูก่อน หรือโทรมาที่นะครับ 089-121-8309 นะครับ ผมอาร์มจากร้านARM UTCC ยินดีรับสายนะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงอย่าลืม add ไลน์มาคุยกัน ถ้าลูกค้านะครับเห็นรถทางร้านของผมนะลงขายเยอะนะแบบเฮ้ยหน้าคนนี้ก็ลงคนนั้นก็ลงไม่ต้องสงสัยนะก็จะเป็นทีมงานของผมช่วยกันลงนะฮะส่วนเรื่องธุรกรรมทางการโอนเงินนะครับขอเป็นเลขบัญชีผมบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี 704-243-5028 วีรยุทธ์เป๋าอยู่บัญชีเดียวเท่านั้นนะฮะเราโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับตอนนี้ทางร้านของเรานะครับก็คือยังขายสดอย่างเดียวก่อนครับทุกคันเลยที่ผมลงไปก็จะเป็นรถขายสดเท่านั้นนะครับผมสามารถต่อรองราคาได้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนไลค์แชร์ Subscribe ทางร้านเล็กๆของผมด้วยนะครับร้าน ARM UTCC โอ้โหวันนี้ป้ายไปไกลเหลือเกินนี่ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ